สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิต ของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันป่าข่อย จังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับชมค่ะ
ธัมมังนามาสามิ ธัมมังนามาสามิ
วันนี้จะพูดถึงยากอย่างที่สี่ ยากที่สี่คือกิจฉังสัทธรรมเทศนัง การแสดงพระสัทธรรมเป็นของยาก พระพุทธเจ้าของเราหลังจากตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรกแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้า เมื่อจบเทศนาแล้วมีผู้รู้เข้าใจคือได้ดวงตาเห็นธรรมเพียงรูปเดียวท่านเดียว การแสดงธรรมเป็นของยากยิ่ง ปีหนึ่งปีหนึ่งมีผู้ขออนุญาตบวชมาก บวชแล้วก็ศึกษาธรรมะ เรียนธรรมะ สอบธรรมะ ปีหนึ่งหนึ่งมีผู้สอบธรรมได้เป็นจำนวนหมื่นๆ แต่ในจำนวนนักธรรมหมื่นๆรูปนี้จะมีกี่รูปที่ขึ้นบนธรรมาสน์ประกาศธรรมให้ผู้ฟังได้เข้าใจธรรม มีกี่รูปที่สามารถแสดงธรรมให้ผู้ฟังได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น หาได้ยากนักจำนวนนักศึกษาธรรมนักปฏิบัติธรรมแม้จะมีมากอย่างน่าชื่นใจ แต่จำนวนนักแสดงธรรมที่สามารถแสดงธรรมที่สามารถแสดงธรรมให้ผู้ฟังได้เข้าใจอย่างถูกต้อง ติดรสพระธรรมเหมือนกับติดละครวิทยุนั้นมีไม่กี่องค์ คิดโดยส่วนถัวเฉลี่ยจังหวัดหนึ่งหนึ่งมีไม่ถึงสิบองค์ คือหนึ่งในพันก็หายาก เพราะการแสดงธรรม ไม่เหมือนกับการแสดงละคร พระบางองค์อยากเป็นนักแสดงธรรมเพราะอยากมีชื่อมีเสียงอยากมีหน้ามีตา ถ้าตั้งเข็มไว้อย่างนี้ก็เทศได้ไม่นาน เทศไปได้ไม่ตลอด พอมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ดับ บางองค์เป็นนักเทศเพราะอยากจะได้กัณฑ์เทศ คือเทศเป็นอาชีพ คือเทศเอาเงิน เห็นว่าการเป็นนักเทศอาชีพนั้นมันง่าย ก็เทศไปได้ไม่ตลอด ความลับไม่มีในโลก เลือก เทศแต่งานของท่านเศรษฐีมีเงินไม่รับนิมนต์งานของคนยากคนจนคนบ้านนอกไกลๆมานิมนต์ท่านก็ไม่ไป เลือกรับนิมนต์แต่ใกล้ๆเทศฟรีหรือเทศในการกุศลท่านก็ไม่เอาจะเทศเอาเงินลูกเดียวเทศอย่างนี้ก็เทศไปได้ไม่นานพอชาวบ้านรู้ไตก็ไม่มีใครนิมนต์นอกจากจนใจจริงๆไม่รู้จะทำอย่างไรก็จำใจนิมนต์เราจะหานักเทศที่มีอุดมการณ์มุ่งทำงานให้แก่พระศาสนาเพื่อพัฒนาศีลธรรมพัฒนาจิตใจของคนให้ดีขึ้นพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้แพร่หลายขยายกว้าง โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่เทศเป็นมุขโขโลกนะมุ่งเห็นแก่หน้าคน ไม่เทศตามใจคนเทศมุ่งอรรถมุ่งธรรมไม่เห็นแก่ลาภยศสรรเสริญใดๆนั้นหายากฉะนั้นเมื่อเราได้มีโอกาสนั่งฟังพระท่านเทศไม่ควรจะให้ความยากอันนี้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ ขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ